สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับ เราจะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลประเพณี วปอ.ลีก เพื่อสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เปิดฉากอย่างเป็นทางการร่วมระดมทุนจัดกิจกรรมสาธารณกุศล และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนครับ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลประเพณี วปอ.ลีก เพื่อสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ็น ดี ซี ลีก สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ ชิงถ้วยเกียรติยศพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่สนามแพทสเตเดียม กิจกรรมนี้วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อระดมทุนจัดกิจกรรม สาธารณกุศล และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ตลอดจนลดความเหลื่อมล้ำของสังคมอย่างยั่งยืน โดยใช้กีฬาฟุตบอลเป็นเครื่องมือ รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนักศึกษาหลักสูตร การป้องกันราชอาณาจักร และศิษย์เก่าผ่านการเล่นกีฬาออกกำลังกาย ปีนี้นักศึกษารุ่น หกหก เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก นอกจากมีการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้วนะครับ ยังมีการแสดงและกองเชียร์มาสร้างสีสันอีกด้วย
ของวปอหกหกเราปีนี้เราจัด เราเรามีโครงการ The Ten ก็คือมีการไปทำโครงการทั้งหมดสิบโครงการนะครับไปตาม จังหวัดชนบทต่างๆนะส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำในใกล้กรุงเทพก็จะไปตามชนบทแม่ฮ่องสอนตากแพร่นะครับเราจะไปตามต่างจังหวัดเรามีทั้งหมดสิบโครงการนะครับก็ รายได้จากการ ระดมทุนครั้งนี้เราใช้ ฟุตบอลเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเป็นแม่เหล็กในการที่จะ เป็นรวมศูนย์เพื่อให้การระดมทุนเนี่ยประสบความสำเร็จเพื่อการระดมทุนเนี่ยเราเอาไปทำสาธารณกุศลนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆนะครับทุกสัปดาห์ เรียกว่าเรายินดีต้อนรับนะฮะพี่ๆวปอทุกท่านนะครับขอให้งานฟุตบอลเป็นการส่วนหนึ่งของการรียูเนียนด้วยนะครับ
สำหรับฟุตบอลประเพณี วปอ.ลีก มี หก ทีมเข้าร่วมแข่งขัน เริ่มชิงชัยตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม ใช้ สาม สนามดวลแข่งก็คือ แพทสเตเดียม สนามกีฬาทูปะเตมี และทันเดอร์โดมสเตเดียม ภายใต้กฎกติกาประยุกต์จากฟีฟ่า แต่ละคู่จะดวลกัน สาม ครึ่ง ครึ่งละ ยี่สิบห้า นาที สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ไม่จำกัดจำนวน ส่วนคู่เปิดสนาม ทีม วปอ.รุ่น หกห้า แชมป์เก่าในชุดสีฟ้า มีนางสาวนภัสนันท์ พันนิพาเป็นผู้จัดการทีมพบกับ วปอ.รุ่น หกหก ในฐานะเจ้าภาพ ซึ่งมีพลตรีวรชัยอินทกนกเป็นผู้จัดการทีม คู่นี้ดวลกันสูสี จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แบ่งไปทีมละ หนึ่ง คะแนน ช่วยสร้างความมั่นใจกับทีมรุ่น หกหก เจ้าภาพได้เป็นอย่างดี หลังจากเตรียมตัวมานานนับตั้งแต่เริ่มเรียนเมื่อปีที่แล้ว เพื่อเป้าหมายผงาดแชมป์ครองถ้วยเกียรติยศให้ได้ครับ
ได้กำลังใจ เพราะว่าเราเราแข่งกับ แชมป์เก่า และแชมป์เก่าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ มีแต่คนเล่นดีๆนะเป็นนักฟุตบอลเก่าของสมัยเรียนโรงเรียนในร้อยโรงเรียนเตรียมทหารเพื่อนผมนั่นเลยหกห้าเนี่ยเพื่อนผมนั่นเลย รู้มือกันอยู่เล่นดีทุกคนครับ ต้องบอกพี่ๆเขาว่าพี่ครับ ผมรุ่นน้องน้องสุด แต่ก็คงไม่อ่อนข้อให้พี่ๆนะครับ ถึงพี่จะเก๋าหรือจะเก่งจะแกร่งยังไงก็ตามผมพร้อมครับ เพราะถ้วยอันนี้เป็นถ้วยที่เป็นความภาคภูมิใจของวปหกหกครับ สุดๆ สู้ๆ
สำหรับการแข่งขันสัปดาห์ต่อไปจะย้ายไป ฟาดแข่งกันที่สนามทูปะเตมีก่อนที่พิธีปิดจะมาจัดที่แพทสเตเดียมอีกครั้งในวันที่ สอง กรกฎาคมครับ